บิตคอยน์เมื่อคืนนี่คือร่วงแบบยับเลยนะฮะ หลังจากการพูดของเฟด Powell คนคนเดียวแท้ๆ สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand แล้วผมต้องเป็นผู้ดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วในวันนี้เราเข้าเนื้อหาประเด็นหลักๆกันเลยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าประธานเฟด Powell นะครับผมโรม Powell เนี่ยได้กล่าวว่าธนาคารเนี่ยไม่มีเกี่ยวข้องกับการสต็อกบิตคอยน์ด้วยซ้ำไป เอาแง่ล่ะ ไม่ใช่หน้าที่มึง <laughs> คืออยู่ดีๆมาพูดเนี่ยแบบทำไมอ่ะ ไม่ใช่หน้าที่มึงเลยนะเว้ย ใช่ป่ะ แล้ว Powell กล่าวว่านะครับผม พระราชบัญญัติธนาคารกลางแห่งสหรัฐเนี่ยไม่อนุญาตให้ธนาคารกลางถือบิตคอยน์โดยให้การตัดสินใจอยู่ที่กับสภาคองเกรส แล้วพูดทำไมอ่ะ ยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่เหรอวะ อยู่ดีๆก็มาพูด ทุกคนรู้อยู่แล้วเรื่องนี้ แล้วทำไมจะต้องมาพูด ไม่เข้าใจ อ่ะ แล้วทีนี้นะครับผม ประธานเฟดโรม Powell เนี่ยครับผมก็ได้กล่าวว่าธนาคารกลางเนี่ยไม่อนุญาตให้ถือบิตคอยน์โดยให้การตัดสินใจอยู่สภาคอนเกรส เมื่อตอบคำถามของนักข่าวการแถลงการของการตัดสินใจของคณะกรรมการการกำหนดนโยบาย FOMC นะครับผมของ Powell เนี่ยกล่าวว่าเฟดเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องกับการสต็อกบิตคอยน์อ่ะก็ใช่นะ ก็ใช่ อันนี้มันเป็นเรื่องของการคลังเว้ย แล้วนักข่าวมาถามอะไรตรงนี้คือไม่ใช่ป่ะวะ งง <laughs> อันนี้งงกับคำถามที่เขาไปถามใช่ไหมแล้ว Powell เนี่ยก็ได้กล่าวว่าเราไม่ได้รับอนุญาตให้ถือบิตคอยน์ด้วยซ้ำไป นั่นเป็นสิ่งที่สภาคองเกรสเนี่ยจะต้องพิจารณา นอกจากนี้การที่เขาเน้นย้ำว่าธนาคารกลางไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น สิ่งนั้นคืออะไรกฎหมายเหรอแล้วคำแถลงการนะครับผมของเขาเนี่ยมีเกิดขึ้นจากการตั้งคำถามเกี่ยวกับที่ว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถถือบิตคอยน์เป็นเงินสำรองได้คล้ายกับทองคำได้หรือเปล่าคำตอบก็คือยังไม่ได้ แน่นอนกฎหมายมันยังไม่มาเลย ไอ้คนที่จะบริหารอ่ะมันก็ยังไม่มาเลยด้วยซ้ำไปทรัมป์ยังไม่ได้รับตำแหน่งนะครับผมตรงนี้อันนี้เคลียร์นะโอเคแล้วเมื่อวันพุธนะครับผมเฟดก็ได้ลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25 นะครับผมสู่เป้าหมายระดับปัจจุบันอยู่ที่ 4.25% แล้วก็ 4.5% ตามคาดเอาไว้นะครับผมแล้วพระราชบัญญัติธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยไม่อนุญาตให้ธนาคารกลางเนี่ยถือพันธบัตรรัฐบาลหรือสินทรัพย์ที่เก็งกำไรสูง แม้ว่าเฟดจะขยายการซื้อทรัพย์สินในช่วงวิกฤตของเศรษฐกิจ เช่น วิกฤตการณ์เงินในปี 2008 แต่ Bitcoin เนี่ยไม่ได้รับพิจารณาด้วย ความคิดเห็นของ Powell นะครับผมก็สอดคล้องกับน้ำเสียงที่ระมัดระวังล่าสุดในเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินดิจิทัลนะครับผมเขาอธิบายว่า Bitcoin เนี่ยเป็นทรัพย์สินเก็งกำไรนะโดยแนะนำว่าคู่แข่งหลักของมันก็คือทองคำมากกว่าดอลลาร์สหรัฐในปี 2021 ด้วยซ้ำไป ประธานเฟดนะครับผมก็ได้กล่าวว่าเงินสกุลดิจิตอลเนี่ยไม่มีประโยชน์กับการเก็บมูลค่าเนื่องจากว่ามีความผันผวนโดยเนื้อแท้เอาแน่แหละ Market Cap มันยังต่ำกันอยู่อะและ Powell ก็ยังได้แยกความแตกต่างระหว่างเงินสกุลดิจิตอลอย่างเช่น Bitcoin แล้วก็ เงินสกุลดิจิตอลธนาคารกลาง CBDC นะครับผมโดยเน้นว่าอย่างหลังเนี่ยมีความปลอดภัยมากกว่า และในขณะเดียวกันนะผมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่ได้รับการเลือกตั้งก็ใบ้ในถึงนัยยะสำคัญสำหรับในการแผนสร้างเงินสำรองเชิงกลยุทธ์นะครับผมของ Bitcoin สหรัฐเนี่ยก็คาดการเดาไว้ว่านะครับผมจะทำให้เงินสกุลดิจิตอลเนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วก็พุ่งแตะระดับสูงสุดตลอดกาลเหนือ 106,000 ดอลลาร์ในวันจันทร์ระหว่างการให้สัมภาษณ์ CNBC นะครับผมไม่นานมานี้นะทรัมป์ก็ได้กล่าวว่าเราจะทำบางอย่างที่ยอดเยี่ยมกับเงินสกุลดิจิตอลโดยเปรียบเทียบกับกองทุนสำรองน้ำมันเชิงกลยุทธศาสตร์ของสหรัฐแล้วราคาเนี่ยก็ร่วงลงทันทีนะครับผมหลังจากที่คำปราศัยของ Powell หลังจาก Powell เนี่ยถูกไล่ออกจากความคิดที่ว่าเฟดถือครองบิตคอยน์ทรัพย์สินดังกล่าวเนี่ยก็ร่วงลงมาถึง 5.17% นะครับผมเหลือเพียงแสนกว่าดอลลาร์เท่านั้นแหละนะครับผมแล้วก็การลดอัตราดอกเบี้ยนะครับผมของเฟดเนี่ยจะทำให้ NASDAQ 100เนี่ยร่วงลงมาประมาณ 2% แล้วก็ Bitcoin มีการซื้อขายอยู่ที่ 101,170 ดอลลาร์ในขณะที่ลงบทความตรงนี้นะและนอกจากนี้นะผมเอาคอยหลักๆอย่างเช่น XRP ADA Cardano Litecoin แล้วก็อะไรพวกนี้นะผมลงมากว่า 10% นะใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือแบบ ร่วงระเนระนาดยับเยินเลยทีเดียวนะฮะก็ว่าไปอย่างนั้นนะผมก็คือจริงๆสาระแก่นตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเฟดตอนนี้นะผมเป็น autopilot ถูกไหมคือหน้าที่เดียวของเขาก็คือการ อุ้มเรื่องของเงินดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะฮะยังไม่มีการไปพูดถึงอะไรอย่างอื่นเลยนักข่าวก็ประเจิดพูดเรื่องบิตคอยน์ไปคือแบบยังไม่ถึงเวลาปะวะใช่ไหม ไอ้นี่คือแบบนักข่าวนี่แม่งโง่คนนี้แม่งโง่มาก <laughs> อยู่ดีๆก็ปั่นให้ร่วงแต่ก็ถ้าพูดถึงทางเทคนิคเนี่ยก็น่าจะร่วงกันไปตั้งนานแล้วด้วยนะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเคก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม